ไว้
จับจังได๋บ่ทันได้เห็นทัดเด้
เอาแต่ก็ได้เป็นอ่ะ ว่าแม่ยางน้ำกุนไหม
ย่างมา
เอามือตะกล้องไว้แม่ใกล้ๆไหม มามาถ่ายใกล้ๆนี่
โอ้ย นี่ก็เห็นอยู่เอา นี่แหละครับไปการว่านแห อันบาทที่สี่ที่บาทเนี่ยเอา
เอามาถ่ายใกล้ๆ
เอาบาทที่สี่ เฮิบ โอ้ย ถือปลาบ่เนาะบาทที่สี่นี่เนาะ ปลาปานขังไว้ บ่ได้ปลาจักตัว ซ้อมมึงนะครับปลาปานขังไว้ได้ปลาจักตัวบ่บ่ ดูวิธีการห้าว มาแล้ว ซ้อมมึงเลย
โอ้ยถ่ายใกล้ๆ
แนมดู
เห็นน้ำนี่
แนมดูการห้าวปลา ห้าวแห ได้จักตัวบ่เนาะแหบ่คลองบ่เนาะบาดนี้นะ
ของกระซัง ของ
ไปปลด
เรื่องเลือด
บ่อยลงไปปลดเนี่ย โอ้ยบ่ปลดนั่นก็บ่นั่นมีแต่ไม้นะ
โอ้
ขอนนี่อยู่หั่น ลงไปข้างมันขวางพุ่นแหม เฮ้ย ไม่ผ่าน
มาจังได
เรียนว่าไว้จักตัว
ได้เหรอ โอ้ขวานไหม
ปลดออกมา ระวังแขเด้อ น้ำกว้าง
โอ้ขวานใหญ่ปานนี้บ่ได้แล้ว นั่น นี่
ใจ
แหน่ หนึ่งตัว้
โอ ย
คือว่า
บ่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 
อ่านว่า
ดูสิ ได้หนึ่งตัว
นั่นดิ
มึงแหน่ป่าแหม่
ตายไก่ เอาเอา
โอ้ตัวใหญ่
ไปไปเนี่ยไปได้ ไปตึกไปเดี๋ยวเป็นตะกร้อง อืม
มาดูการทอดแหเด้อบ่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งการทอดแห
ทอดแหนี่ต้องใส่กระทะอยู่ว่ะ
บ่ต้องใส่
<laughs> พากเป็นพากพากเป็นภาษาไทยให้ฟังหน่อย <laughs> กำลังห้าวแหจั่งซี้แหม
กำลังทอดแห
ทอดแห จังหวะนี้คืออะไรเนี่ยลุ้นใช่ไหม
ลุ้นดูปลา มาแล้ว
มีหรือไม่มี อ๋อ ลุ้นเป็นตาคือเป็นตาปลาพ้อปลาใหญ่แท้เดะนี่ อืม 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 เป็นตาได้ออกทีวีบ่น้อ
แม่นแล้วไม่มาค้ำไว้นะ
อ๋อบ่ เกี่ยวกันดอก คุ้มค่าเน็ตบ่นี่ อืม คุ้มบ่ จึ๊บ เอ้า อ
โอื้ยตัวเดียว
ม ตัวเดียว อืม โอ้ห่าวในน้ำเลยบ่รอบนี้
โอ้
ยัง
ไฟแห้ง บุบบั่มเลย
โอ้ ขอนไม้เหรอ อืมห่าว รอบนี้บ่
ลากขึ้นมา
บ่คักใจห่าวในน้ำเลยรอบนี้ เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
เก็บบักหอยกัน โอ้บักหอยไหม
มันสิออกเบิดก่อน อืม เป็นได เป็นได
มีกี่ตัว
เป็นได โอ้
โอ้ยหลักการห้าวแหนี่บ่ได้ตัว
อีกแล้ว